เจ็ด อุปสัมปันเนนะภิกขุนาสันจิตจะปาโนชีวิตานะโวโรเปตโพ อันตมโส กุณฑกปิลิกังอุปาทายะ โยภิกขุสันจิตจะมนุสวิคหังชีวิตาโวโรเปติ อันตมโสคัพภปาตนังอุปาทายา อัสมโนโหติอัสกยปุติโย ไสยทาปินามะปุถุศิลาทวิธาพินาอปติสันธิกาโหติ เอวะเมวะภิกขุสันจิจจะมนุสวิคหังชีวิตาโวโรเปตา อัสมโนโหติอัสกยปุติโย ตันเตยาวชีวังอักกรณิยัง อามะพันเต